สวัสดีค่ะ มิกก้อยนันพัฒน์ซอปิติพรค่ะ มีเป็นพนักงานประจำนะคะ และที่สำคัญดูแลลูกเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตารางชีวิตประจำวันของมีเนี่ยเยอะมากๆเลยทำให้นะคะ ตัวเองเนี่ยดูแลสุขภาพน้อยมากๆ พักผ่อนน้อยนะคะ จนทำให้รู้สึกว่ามีจะต้องดื่มกาแฟทุกๆวันเพื่อเป็นตัวช่วยนะคะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติ แต่ค่ะมีทานกาแฟนะต่ำๆวันละ 3 แก้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีเนี่ยเริ่มมีหุ่นที่เพลลงนะคะ รูปร่างเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะกาแฟที่ดื่มไปในแต่ละแก้วเนี่ยมันทั้งให้ความหวานใช่ไหมมีทั้งนมทั้งน้ำตาลทั้งไขมันอะไรเต็มไปหมดเลย พอเราเริ่มทานหวานมากไปใช่ไหมคะสุขภาพเราทำให้เราอ้วนขึ้น แล้วก็หน้าเราเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีริ้วรอยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าสุขภาพของเราเนี่ยเสื่อมโทรมไปมาก ๆเลย มีก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้ว เอ๊ะจะมีกาแฟอะไรที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงในการทำงานในทุกๆวัน และที่สำคัญต้องไม่อ้วนด้วยจนนี้เลยค่ะ มาเจอกาแฟตัวนี้นะคะ Room Coffee นะคะคือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่ากาแฟซองนี้นะคะ มีสารให้ความหวานนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าซูคราโรสนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนอีกแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ครีมเทียมเนี่ยทำมาจากน้ำมันรำข้าวค่ะ ingredient สารสกัดในซองนี้นะคะ มีทั้งหมด 36 ชนิด ย้ำนะคะ 36 ชนิดไม่ใช่ 3 in 1 นะ แต่เป็น 36 in 1 แต่สารสกัดเด่นๆ ที่มี่อยากจะพูดในวันนี้นะคะ ตังถังเช่าค่ะ เราเรียกว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลย ตังถังเช่าตัวนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ อยากจะเสริมนะคะ เพิ่มเรื่องของสมรรถภาพเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าเห็นผลชัดเจนมากๆ มีเนี่ยแอบชงนะคะ ให้สามีดื่มทุกวันเลยนะคะ คุณแม่บ้านค่ะ ห้ามพลาดตัวนี้เลยนะคะ แล้วลองลงมานะเมื่อกี้ราชาแห่งสมุนไพรไปแล้วนะคะ ต่อด้วยราชินีแห่งสมุนไพรนะคะ นี่เลยค่ะ เห็ดหลินจือ สาวๆเนี่ยนะคะ ที่อยากสวยสุขภาพดีนะ ต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าจะบำรุงในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ผิวหน้าเนี่ยของเราเนี่ยจะกระจ่างใสได้เลย มากไปกว่านั้นนะคะ ยังมีโสมค่ะ สารสกัดของโสมตัวนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยสวยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็จะเป็นสาว 2,000 ปีได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณสามารถนะคะดื่มได้อย่างมั่นใจนะคะ ในกาแฟซองนี้นะคะ คุณสามารถชงดื่มกาแฟซองนี้ได้ทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็นว้าวมากๆเลยนะคะ ปัญหาที่มีไม่ชอบทานกาแฟ three in one ในสมัยก่อนนั่นคือ เราไม่สามารถชงเองได้รสชาติที่อร่อย แต่กาแฟซองนี้ค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้านะคะ ที่มีรสชาติหอมนะคะ สามารถชงเองที่บ้านได้ง่าย ๆเลยนะคะ มากไปกว่านั้นนี่เลยค่ะ เป็นกาแฟสูตรเจนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็ทานเจอยู่แล้วสามารถเลือกซื้อได้เลย และที่สำคัญรองไปกว่านั้นนั่นคือ เรามีเครื่องหมายฮาลาลนะคะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกดื่มได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในกาแฟ 36 in 1 ซองนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รักสุขภาพนะคะ อยากมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เป็นคอกาแฟแบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย theicongroup ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
Room Coffee มอบโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้ใส่ใจและรักสุขภาพ Room Coffee 1 แพ็คมาในปริมาณสุดคุ้มถึง 10 ซอง และวันนี้เราขอมอบโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ 480 บาท เราลดให้คุณเหลือเพียง 299 บาท แต่เดี๋ยวก่อนหากคุณสั่งซื้อในตอนนี้ เราขอเสนอให้คุณในราคาพิเศษ Room Coffee 10 แพ็คจากราคา 4,800 บาท ในราคาพิเศษเพียง 2,490 บาท ตกซองละ 25 บาทเท่านั้น